สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็อยู่กันในช่องของ Steak Game Mobile กันอีกเช่นเคยนะครับ ก็อยู่กับในเกม Slam Dunk Mobile อีกเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้เนี่ยจะมาแนะนำสำหรับคนที่ได้เซนโดมาใหม่ๆ หรือว่าไม่มีเงินที่จะเติมเซนโด หรือว่าไม่มีแบบพอที่จะอัพพรสวรรค์มันนะครับ ผมก็จะแนะนำเลยว่าตัวนี้เนี่ยมันเก่งอยู่แล้วครับ ผมว่าเรื่องพรสวรรค์เนี่ยมุ่งเน้นไปทาง layup ดีกว่านะครับ ผมว่ามันมีประโยชน์สุดแล้วนะครับ ผมว่านะ ที่ทำให้ตัวมันดูเด่นๆ แล้วก็เก่งนะครับ มาดูเลยว่าเราต้องใช้อะไรบ้างนะครับ แค่นี้ครับ ท่านี้ครับผม double layup นะครับ ใช้เซนโด 10 นะฮะ ตรงนี้สมุด 10 นะครับของเซนโด ซึ่ง รวมๆแล้วตรงนี้ก็จะประมาณ 3,000 เพชรนะ 3,000 เพชรทั้งหมด อันละ 300 เพชรนะครับผม ก็เชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนน่ะสามารถที่จะเก็บ 3,000 เพชรได้ แนะนำว่าถ้ารักเซนโดหรือว่าชอบเล่นเซนโด ผมว่าให้เก็บเพชรไว้ดีกว่านะครับ ไม่ต้องไปทำอะไรกับมันหรอกครับ เพชรเดี๋ยวมันก็มาเรื่อยๆครับ ให้เก็บไป และอย่างผมเลยผมไม่ได้เติมครับ แล้วก็ นี่เลยครับ ได้ใกล้ได้เลยนะครับผม ใกล้ได้แล้วจริงๆ ตอนนี้ก็มี 2,500 เพชรแล้ว 2,500 เพชรแล้ว ก็อีกแค่นิดเดียวเซนโดเราก็จะเติบโตแล้วครับ อันนี้สำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ หรือว่าสำหรับคนที่ไม่รู้ข้อมูลอะไรต่างๆนะฮะ ผมก็แนะนำได้แค่นี้จริงๆครับว่าเซนโดมันสามารถเก่งได้นะ แค่อัพให้ มันเป็นระดับเกรด S แล้วก็พรสวรรค์ก็ double layup ไป 1 ดอก ก็คือผมว่ามันเก่งแล้ว คือมันมีประโยชน์มากๆแล้วเซนโดนะ แค่เลี้ยงแหวกมายาอะไรของมันก็คือเก่งนะครับ สำหรับเซนโดก็หาได้ที่นี่ครับ วงล้อนะฮะ ไปหมุนเอานะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้นะครับ หรือว่าติดตามข่าวสาร Slam Dunk ก็อย่าลืมกดติดตามสเต็กด้วยนะครับผม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมก็ฝากช่องนี้ไว้ด้วยนะครับ ช่องสเต็กเกมโมบายนะครับ ก็จะลงคลิป Slam Dunk เยอะๆเลยครับ skin ก็ไปหาซื้อได้นะครับผม ตอนนี้ผมก็เก็บเองนะฮะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบครับ สวัสดีครับ